สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับก็โอ้โหวันนี้นะครับมากันเยอะมากเลยเหล่าคนที่รักแอนิเมชันหรือว่าอนิเมะ
ครับผมตื่นเต้นแทนเลยครับ
นะครับ ตื่นเต้นแทนเลยใช่ไหมครับแต่ว่างานยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยต้องเรียนถามคุณธนพลเลยนะครับว่า
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นครับหรือว่าที่มาของการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรครับ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยก็มีทั้งในส่วนของบริษัทบันไดสปิริตเนาะซึ่งบันไดสปิริตในส่วนของ
อืม
Collector Department นะครับแล้วก็ในส่วนของบริษัท
ครับ
Dream Toy เองนะครับ
อ่า
ทางสยามเซ็นเตอร์
อือหือ
นะครับผู้เป็นให้พื้นที่นะครับในการจัดจัดงานครั้งนี้นะครับก็สามปาร์ตี้นะครับในการร่วมมือกันนะครับ
อ๋อ
คอนเซ็ปต์หลักก็คืออย่างที่ทางนี้เคยที่ทางนี้เรียนไปเบื้องต้นนะครับก็คือเป็นงานนิทรรศการฉากจำลองเนาะส่วนก็คือมาจากหนังอนิเมะในส่วนของที่เป็นหนังสือการ์ตูนจัมป์
ครับ โอ้ ครับผม
หลายๆคนอาจจะว่าหนังสือการ์ตูนจัมป์มันคืออะไร
หลายเรื่องอยู่ในเล่มเดียวกัน
หลายๆเรื่องอยู่นะถูกต้องถูกต้องครับซึ่ง
อ่า ครับ
ถ้าในตำนานจริงๆที่เอามาวันนี้ก็จะเป็นนารูโตะ
อือหืออ่ะนี่นารูโตะอยู่ด้านนี้เลยนี่เป็นแบบว่าไซส์เสมือนจริงเลย
ดราก้อนบอลอ่าใช่นะครับ ใช่ใช่ครับก็
อ๋อครับผม
ก็เตียวผมนิดนึง
ครับ
<laughs> แล้วก็มีดราก้อนบอลแล้วก็มีวันพีซ
อ่าฮะ
นะครับก็หลักๆเนี่ยคือเราจะมีฉากจำลองฉากสำคัญสำคัญในการ์ตูนนะครับเอามาให้คนได้เข้าไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็
อืม ครับ
หลังจากถ่ายรูปเสร็จปุ๊บในบูธก็จะมีในส่วนของโชว์ figure ด้วย
โอ
นะครับซึ่ง
้
figure พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่เรามีจำหน่ายอยู่ในทามาชิสปอต pop-up
อ่าฮะก็คือเอเอเทียมหนึ่ง
ไม่ใช่ ด้านในเอเทมหนึ่งชั้น G ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแล้ว
ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ด้านในเลย เราก็ต้องมีอีกหนึ่งความพิเศษครับนั่นคือ Special Guest ของเราดังนั้นตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงดังๆต้อนรับแซนต้าพงศภัคครับเย้ว้าวสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับโอ้โหเสียงอยู่ไหนครับส่งเสียงมาหน่อยแล้วว้าวสวัสดีน้องแซนต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีนะครับ
โอ้โหวันนี้หล่อมากเลยนะฮะหล่อไหมทุกคน
นะครับสวัสดีทุกคนนะครับครับผมแซนต้านะครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มางานนี้นะครับผม
เน่อาส่งเสียงที่มาเป็นกำลังใจหน่อยเอาล่ะ
ทุกคนทุกคนได้ดูในงานกันยังครับผม
ได้เดินยังได้เดินยัง
ได้เดินกันยังครับ
ได้เดินมาหรือยังฮะก็มีบ้างใช่ไหม
มีบ้าง
เดินในงานหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เดินในใจแซนต้านี่เดินทุกวันนะฮะ
เอออันไหนใครเป็นแฟนทามาชิเนชั่นบ้างครับผม
มีไหมยกมือหน่อยแล้ว
ไหนไหน
โอ้โห
ใครเป็นแฟนอนิเมะใครเป็นแฟนดราก้อนบอลบ้างไหมครับ
อ่าแล้วใครเป็นแฟนแซนต้าบ้างฮะยกมือหน่อยฮะคุณน่ะแฟนคุณเยอะมากเลยนะเนี่ย
ครับ <laughs>
เออ โอเคอ่ะดังนั้นเชื่อว่าวันนี้จริงๆก็เป็นทั้งแฟนแซนต้าด้วยแล้วก็เป็นแฟนของอนิเมะด้วยแฟนของทามาชิด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาพูดคุยเพราะคุณก็เป็นตัวยงเลย
ใช่จริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับทามาชิเนชั่นมา
อ๋อ
นานมากแล้วครับผม
ครับผมเห็นบอกว่าตั้งแต่ตัวเท่านี้
ใช่ครับ ทั้งดราก้อนบอลก็ดูครับผมตัวนารูโตะนี่ก็ดูครับผมแต่ว่าที่ดูเยอะมากๆครับจะเป็นวันพีซครับผมวันพีซนี่ดูไปทั้งหมดเก้าร้อยตอนถ้วนนะครับผม
โอ้ ครับ นารูโตะ อืม โอ้ เฮ้ย แล้วเป็นการดู เก้าร้อย ตอนแบบต่อเนื่องไม่นอนเลยไม่พักเลยนะฮะ
ใช่ครับผมประมาณสามเดือนได้ครับตอนนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณเราเคิร์มเก่งเหมือนกันนะ เออ นะครับ
อ่าใช่ครับ
ใครจะไปดูได้ขนาดนั้น มันก็ต้องมีพักบ้าง
ใช่ ครับผมแต่ต้องบอกเลยว่า
อ่าแต่แบบมันติดตามอะเนาะ มันสนุกมาก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ชอบชอบ character ตัวไหนที่สุดของ One Piece
ชอบ character ตัวไหนที่สุดใน One Piece เหรอครับเออจะเป็นตัวลูฟี่ครับผม
อ่า ลูฟี่ใช่ไหม
ใช่ครับผมว่า
อ่า
เราชอบเอ่อ character ที่มันดูสนุกสนานครับผมดูมีความขี้เล่นอะไรอย่างนี้ครับแล้วยิ่งได้มาอยู่ในงาน
อืม ครับผม ครับ
ไม่ไม่ดัง
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรฮะครับ
โทษครับ ครับถ้ายิ่งได้มาอยู่ในงานนี้อีกเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้มาอยู่ในบรรยากาศของแบบการ์ตูนเลยใช่ครับผม
อืม แบบในเนื้อเรื่องใช่ไหมที่เราแบบเอ้ยเคยเห็นเคยอ่านมาก่อนเคยดูมาก่อนแบบนี้
ใช่ครับ ใช่เหมือนยกการ์ตูนมาอยู่ในกรุงเทพเลยครับผมอืม
เอ อใจกลางสยามแบบนี้เลยที่สยามเซ็นเตอร์แบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับมันก็ตื่นเต้นเนาะเออวันนี้เราเข้ามาในโซนนี้นะครับที่เป็นเขาเรียกว่า experience แบบ immersive จะเห็นได้เลยอย่างด้านหน้านะครับเดี๋ยวด้านแนะนำนิดนึงมันเป็นแบบ packaging ขนาดยักษ์
ครับ
นะครับที่แบบใส่ figure นี่แหละ เราสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะซานต้าได้เข้าไปหรือยัง
อืม เออไออันนั้นใช่ไหมครับผม
ด้านหน้าสุดเลยที่เป็นกล่องใหญ่ๆด้านหน้า
อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้ว ตอนที่เข้าไปเป็น
ใช่
figure ตอนนั้นทำท่าแบบไหนครับพี่อาร์ตไม่ได้เห็นนะตัวทีทำท่ายังไงครับอ๋ออย่างนี้เหรอโอ้โห คุณธนพลนะน่าจะเป็น figure limited edition อีกหนึ่งรุ่นแล้วนะฮะตอนนี้เออหลายคนน่าจะอยากได้นะอยากจะช็อปกันนะเออเท่มากเลย เอาล่ะนี่คือนะครับ figure ที่น้องแซนต้าคือแบบชื่นชอบมากก็คืออย่างที่เขาบอกเขาเป็นแฟนคลับของดราก้อนบอลด้วย
ครับผม
ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่
นะถึงแม้ตอนนี้ยังเด็กอยู่ก็ตาม
ครับผม
นะครับโอเคก็คือ เอส เอช Figuarts Super Saiyan God Super Saiyan
โตใช่ครับผม
Vegito นะครับทำไมถึงชื่นชอบตัวนี้ครับ
ผมรู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์มากเลยแล้วมันเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆจริงๆครับผมตัวนี้
อือหือ อ่า
ครับ
คุณเล่นเล่นใหญ่อะคุณบอกจะเปิดตัวไงแล้วก็เลยจัดซาวให้เลย
อ๋อ
ครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับผมจริงๆชอบตัวนี้มากครับตั้งแต่ในการ์ตูนแล้วเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
เอ่อตัวเนี้ยเป็นตัวที่เท่มากและยิ่งพอมาเป็น figure เนี่ย เขาเพิ่มเอกลักษณ์เข้าไปด้วยครับพี่
ครับยังไงบ้างยังไงบ้าง
ใช่เขาเอาสีออร่าของตัว เวจิโต้ในการ์ตูนเนี่ย
โอ้
มาใส่ในนี้ด้วยครับผมทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีความเป็นสีฟ้านิดนึงใช่ไหมครับผม
อ่า ใช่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 
ถ้าใครติดตามเอ่อในการ์ตูนมาก็จะเห็น
อ่าฮะ ก็คือโกคูพระเอกของเรื่องเขาไปรวมร่างกับเบจิต้า
ครับ ใช่
ซึ่งแบบจริงๆเขาเป็นก็เป็นคู่อริกันมาก่อนนะแต่สุดท้ายก็เป็นเพื่อนซี้กัน
ใช่ปก ปกติจะรวมร่างด้วยท่านี้
ฟิวชั่น
อู้
โอ้ระวังฮะระวังฮะนะครับโอเคโกคูเกือบบินโชว์แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้เกือบต้องขอพึ่ง เมฆสีทองแล้วนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับเกือบแล้วเกือบแล้วโอเค
แต่แต่อันนี้ใช้ต่างหูอันนี้ใช้ต่างหูในการรวมร่างเออ
โอเคโอเคได้ได้นะครับก็คือต้องฟิวชั่นปกติแต่นี้ก็รวมร่างยังไง
ครับ
มันจะแบบอีกแบบหนึ่งใช้ต่างหูใช่ไหม
ใช้ต่างหู นี่ใช้ไปจะเป็นแบบหนึ่งครับผมแล้วเนี่ย
อ๋อ คาเมฮาเมฮานะพร้อมกันได้ไหมคาเมฮาเมฮาอย่างงี้แล้วเดี๋ยวซานต้าจะปล่อยพลังเลยกับทุกคนโอเคไหมอ่ะลองดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะคาเมฮาเมฮานะขอไม่ได้ยินไม่ได้ยินคาเมฮาเมฮาโอเคขออีกทีหนึ่งพร้อมแล้วหนึ่งสองสามคาเม ฮาเม ฮา โอ้โห ปล่อยพลังนะ